ต่อว่ะเฮ้ยของฟรีอย่างบ่อยๆแค่นั้นแหละ ฟรีแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับผม ท่านผู้ชม เฮ้ยมาม่าไปอยู่ โชคทำไมวะ
ดีแล้วมา
แม่งเอ้ย มามาดีเซอร์ดิเกอร์มา เม็ดเดียวพอไม่ต้องโน มา
เฮ้ยขอ
ระวังหัวโยกเท่านั้นแหละ โอ้ย มา โอ้อัดตัว
First blood.
โอ้อัดตัวเอ้ยอีกเม็ดเดียวจะตายเอ้ย โอ้โหจะตายจะตาย ตอนเด็กยัง อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมา โอ้ยไอ้โฮ
Double kill.
ก ไอ้โหก เน่า แม่งเนี่ยพูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง เปิดโปรมาหาแม่งเลย <laughs> สวัสดีจ้า แดบโชไปหนึ่งที
ฝั่งพี่แพ้แน่ แพ้แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาดิน้อง หัวแตกเต็มเม็ด เต็มเม็ด อัดตัวอะไรอัดตัวอะไร เอาชุบก็ชุบเอา
ไอ้
<laughs> ยิงใคร <laughs> ปอมดาไม่เอาชุบ เอาจะเหลี่ยมหรอจะเหลี่ยมหรอ จะเหลี่ยมหรอน้อง จะเหลี่ยมหมอจะเหลี่ยม ไอ้โจ้เหลี่ยมพี่ก่อนอ่ะ ต้องเลื้อนพี่ก่อนอ่ะ
ผ่านได้ตอนนี้
บ๊ายบายโจ้บ๊ายบาย อ้าวบ๊ายบายโชค โชคได้จากโลกไปแล้ว <laughs> ใช่ไงอัดตัวมีอะไรเปล่า ไอ้บิ๊กจะพาเรือรู้จักเปล่า
เธอว่า
มา มาไอ้บิ๊กจะพาเลื้อน เอา เอา เอาบักเอาบัก เอา เอา เอาบักเอา เอาทำไมกดไอวอลไม่ได้ เอา อ๋อ นี่ไงหายละ แม่งเอ้ย มา
ตรงนี้เปิด
มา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 ออกมา ออกมาวัยรุ่น วัยรุ่นดาวนามิก ออกมาเร็วๆ ออกมา ออกมา
มาว่าหนูใส่นะเฮ้ย
ฮะ โอ้จอกว่ะเฮ้ยหลบหลังไอ้วอลอย่างเดียวเลย ต๊อกต๊อกอะไรเงี้ย ไก่กาอะไรเลยอะไรเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอัดตัวเน้นๆเลย
ว่า ปั๊มยาดิ เดี๋ยวพี่มียาบ้าง
ไม่มีอ่ะหมดละ อัดเข้าไป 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 <laughs> สูดเข้าไป สูดเข้าไป โอ้ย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 เต็มหน้าตัวเองเลย วัดไอ้ เกมนี้คุณภาพ เกมนี้คุณภาพ ไม่มี ไม่มียา มาได้เลือดเต็มสองร้อยสวย เราได้เปรียบเขาแน่นอนนะครับผม โดนหัวอะไร damage ปะอ้า
Double kill.
เฮ้ยมันจะโดนหัวอยู่แล้วอ่ะ มันจะโดนหัวอยู่แล้วอ่ะโหล อะไรอ่ะ แม่งเอ้ย
เฮ้ยไม่นับนะพี่
รอพี่มาหาถึงที่เลยมา
ไม่นับนะ ต้องเอาให้หมดนะ
พี่โปเหรอครับ
First blood.
แม่งเอ้ย
Double kill.
โอ้ไม่ได้ซื้อปืนว่า
เรียบร้อย
พี่อย่ามาโกหกผม เมื่อกี้ โปแน่เลยครับ
ใช่ครับใช่ครับผมเล่นโปโอ้
เฮ้ยโปโดนโดนด้วย
ย วิ่อย่างรุนแรงนี่ ผมไม่ชอบรุนแรงนี่ นอนดึกยังนอนไม่นอนแล้วเจอ เมื่อไหร่กันนะเราจะได้เจอ อุ้ยระเบิดโคตรเหลี่ยมอ่ะโคตรเลื้อนอ่ะ อุ้ยเลื้อนจัด อุ้ยเลื้อน ราชาเลื้อน
ตัวเขาอัดตัว
อุ้ย เลื้อนเลื้อนเลื้อนนี่แค่นี้เลื้อน อุ้ยอุ้ยเลื้อนเลื้อน
โอ้โห
โอ้ โอ้ย อ้าวเหี้ยเลื้อน
ผมบอกเลยครับอัดตัว
ไอ้สัตว์ เลื้อน ไอ้พวกเลื้อน เปิดโปรแม่งเลย
โอ้ผมเกือบออกได้เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยนี่พวกนี้เลื้อนพวกนี้เลื้อน
เกินปุย
เกิดบูบู ไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้เลื้อนไอ้สัตว์
นี่ผมมี บัตรสร้างห้องอยู่เก้าใบ สร้างไปแล้วหนึ่งใบ ผมพูดจริงไม่ได้โม้นะพี่
ใช่หรอ
ของจริง
อ๋อโอ้ โอ้ยจะอัดตัวกันหาป้าแสงเลย ห้องยิงหัวไม่ใช่ห้องอัดตัวไอ้จัด เฮ้ยจัดตัวทำไมวะโชค โอ้ยยิงหัวโชว์พวกแม่งเลย
Double kill.
เออ นี่โชมไป แล้วเราก็เดินออกอย่างนี้เลยวิธีง่ายๆเอาเอาชิปหายเอาอ๋อไม่ได้
พี่มันออก
มา โอ้ยเฮียเอ้ย ประเทศชาติเจริญ แม่งเล่นกันโคตรเลื้อน
Double kill.
เออ โคตรเลื้อน เฮีย เนี่ยเดินออกไป ประมาณนี้นะครับผม โคตรเลือน
ตายแล้วเหรอไม่เดียวเองนะ
เม็ดเดียวอะไรแม่งกูเห็นล่อสองสามเม็ดแล้วน้อง
ก็สุดตายก็แข่งแล้วไง
<laughs> เอาตายแล้วเหรอ กูอยู่นี่
First blood.
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ มองอะไรอ่ะโคตรกระจอกอ่ะจะเกลียนคนแต่โคตรกระจอกอ่ะน่าสมเพช
อยู่กูนะ
โคตรกระจอกอ่ะนะสมเพช
กูมากโดน กูมาก
ฮะ
First blood.
ทุบทุบ
เปิดโปรยีกันรู้จักเปล่า
รู้ละรู้ละไอ้มาก มันอยู่ไอ้หลังสีขาวอ่ะ
ขาวไหนน้อง
มันอยู่หลังสีขาวอ่ะประมาณ เออน่าใช่แหละ
ชิบหายแล้ว
ใช่แล้ว
แลกๆกัน แตก
Double kill.
เอาตายแล้วเหรอ เอาตายแล้วเหรอ ตายไวจังอ่ะ
เฮ้ยประมาณมึงอะไรหน่อยดิ ยิง
ซื้อของ
มึงยิงมันเลย
<laughs> เฮ้ย ไม่โดนโจ้ได้ไงวะ แตก มอบ มอบ มอบ
First blood.
<laughs> รักกันดีนัก ก็มอบไปดิ
กูไม่ได้ตึงหรอกอ้อมหลังน่ะ
หัวแตก
Double kill.
เออรู้จักราชาสไนน้อยไป <laughs> โคตรจอกอ่ะโคตรจอกอ่ะ สมเพช โคตรกระจอก โคตรกระจอก
พี่กูเอาหนังได้เลยมาก
<laughs> ไอชิหมา ยัดเข้าไป <laughs> เออ อ่าไอเชี่ยได้ ไอชิหมา
First blood.
ชิบหายแล้ววัยรุ่นชิบหายแล้ววัยรุ่นชิบหายการชักแล้ววัยรุ่น เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
Double kill.
กระจอก กระจอก น่าสมเพช ขะจอก ขะจอกเกินขะจอกเกิน
อาม่ามีคนมาตรงนี้ว่ะ
เออรู้แล้วว่ะ
พี่พี่แน่เลย มามึงยิงด้านด้านหน้ากันนะดูยิงด้านหลังนี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่
เอา
อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย
First blood.
โอ้ยอ่ะ
<laughs> คาจอกคาจอก ไอ้คาจอก <laughs>
มาม่าเพื่อเอาเอาชนะมันใช่ไหม เรื่องไหนวะกูไม่รู้จักใครเลย ตัวไหน
นักยิงในตำนาน
First blood.
ไอ้ทุบทุบ ก็เจ็บขาแล้ว ดูดูให้อยู่ว่ามันอยู่ไหน
โอ้กระจอก
Double kill.
กระจอก เล่นปืนกลโคตรน่าสมเพช กระจอก ไม่ไหวละ
ฮัลโหลพี่ชาย พี่เล่นยาคูหรือโทรศัพท์
ไอ้บิ๊กมันจะไม่ทน
เฮ้ยทำไมเสื้อ
นักกีฬาเอสบอร์ดมา
เป็นได้คุยกับผมหน่อยครับ
ไอ้บิ๊กมันจะไม่ทนอีกต่อไป
พี่โตจริงอ่ะ
โอ้ยแรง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 ลอยแรงจังหู้ลอยแรงจังหู้
ได้ นี่ลูก
ใครตายวะ จอกจาดา ข้ามาดาดาเบียนาใหม่ข้ามา อาเจ ใจ
First blood.
สุซ้ำแม่งเลยซ้ำแม่งเลย เฮ้ย
ครับพี่
เอาตายแล้วเหรอ
ตัวนี้วิ่งเร็วจังวะ
เอ้ยตายแล้วเหรอตายสุดท้ายแล้วดา
กดเดินดิเฮ้ย พี่ต้องกดเดินหรือกดวิ่ง กดเดินอะไรผมเห็นพี่วิ่ง ที่เล่นในโทรศัพท์
ไอ้ทุก
โอ้พี่ผมยิงมันดาวแล้วหนึ่งตัว โทรศัพท์ ผมจะเล่นในโทรศัพท์ทำไมผมกดไม่ได้
ชิบหาย
กดเดินก่อนแล้วแล้วก็กดวิ่ง
ชิบหายแล้วน้อง
Double kill.
โอ้
ใช่ไหมพี่กดเดินก่อนแล้วก็กดวิ่ง
กะแตก
กดเดินกดวิ่งมั้ง
นะ เขาเนี่ย
ไม่ได้ ของผมไวนะ ไว
แน่นอนน้อง อุ้ยหัวแดงแป๊ะเลยนะ หัวแดงแป๊ะก็จอดเลยครับ อาเจ อุ้ย แรงรุนแรงรุนแรง แล้วก็ด้วยด้วยวิธีการต่างๆนะครับผม ที่ทำให้โคเลโคเลโคเลมันเข้ากันมันจะได้เจ้มจนนะครับผม <laughs> แล้วต้องโคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากัน <laughs> เอ้ยตายแล้วเหรอ
Double kill.
เลือนก็ไม่ไม่ได้ตึงหรอกครับน้อง พวกเลือนก็จะตายอย่างนี้นะครับน้องก็ขอโทษด้วยละกันนะครับผม เก้าตัวตึงๆนะครับผมนี่ครับผมนี่ครับผมก็กด ไลค์ไปให้เขาเลยละกันนะครับผม โอ้ย โอ้ยมันจัดมันสัตว์มันสัตว์ หนักเลย อือก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องเฮ้ยมันมีบัตรเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็ต้องตรับกันนะครับสวัสดีครับไม่ ต่อหรือเปล่ามา เอาต่อวะ